ดูดวงชาวราศีกุมภ์ งูดุกัดคนผี คนคิดร้าย อำนาจบารมีวาสนา ดวงแบบนี้เป็นดวงแปลก นะครับผมไปไหนใครก็ นะครับรักใครไหนไปไหนใครก็หลงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าดวงชะตาตกตำแหน่งขี้งกขี้เหนียว นะครับอดทนอดกลั้นไม่พร้อมที่จะไปปะทะกับใครบางคนนะครับแต่ว่าสิ่งต่างๆที่มันมองไม่เห็นเข้ามาค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเขาเรียกว่างูใหญ่ตามติด นะครับผมคอยกัดคนผีที่คิดร้ายสะท้อนกลับไป10 เท่านะครับหมื่นเท่าอำนาจบารมีวาสนาจนดวงชะตาของท่านเปิดรับ The Star บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะทำอะไรก็ประสบเร็จ The Sun บังเกิดนะครับปักธงเตรียมตัวรอซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน อำนาจบารมีวาสนาครับสิ่งเหล่านี้จะช่วยปราบประหารศัตรูหมู่มารนะผมดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาเขาเรียกว่าเจอยังไงก็เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วในการขอขมากรรมใดทั้งสิ้นครับผมสิ่งที่ท่านทำเอาไว้นะครับกับตัวท่านนะครับใครบางคนที่ทำไว้กับตัวท่านบ่งบอกได้เลยว่าชะตาชีวิตเขาจะย้อนกลับไปถึงตัวเขาเอง เราทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะครับผมเป็นยังไงก็ได้อย่างนั้นเพราะว่าโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะครับสิ่งต่างๆจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำและพลิกจากโชคร้ายกลายเป็นดีในโชคชะตาคนอายุน้อยกว่าอาจจะนำมาซึ่งโชคลาภข่าวดีเข้ามาการจัดแจงการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดหนึ่งดาบบังเกิดขึ้นการตัดสินใจอย่างน่ากลัวถึงเวลาแล้วที่จะต้องปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบให้เหี้ยนเตียน ครับคนแบบนั้นนะครับ ราชสีห์มานอนซบตักนะครับผมอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันไปพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งความรัก นะครับผมโชคชะตานะครับบริวารของท่านจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาบริวารของท่านนะครับผมจะเข้ามาพลิกเปลี่ยนแปรผันและนำใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต นะครับผมท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสถ้วยใหญ่ ที่จะนำพาซึ่งโชคลาภนะครับโอกาสบารมีเข้ามาสู่ตัวท่านท่านจะได้ปรับชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาบังเกิด นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลเพื่อนฝูงจะได้แต่งงานนะตัวท่านก็ได้แต่งงานครับข่าววิวาห์ข่าวมงคลเข้ามาถ้าท่านแต่งงานอยู่แล้วชีวิตความรักจะได้เริ่มพัฒนานะครับโสดจะได้แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ผมท่านจะอาจจะได้ partner เข้ามาสนับสนุนค้ำชูนะครับทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ครับการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่งไม่แพ้ใคร นะผมได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใดนะผมศัตรูหมู่มารนะผมตกตำแหน่งโอ้มีอำนาจพอตัวกับท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นศัตรูของท่านนะไม่ธรรมดานะผมแต่สิ่งต่างๆไม่มีอะไรที่จะสู้กับงูใหญ่ได้ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เขาเรียกว่าใครคิดร้ายมาเหยียบพังพินาศเอง การเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดระยะเวลาอันใกล้เร็วๆนี้ท่านจะได้รับทรัพย์ได้โอกาสที่จะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายไปไหนไม่ได้รู้สึกอึดอัด รู้สึกย่ำแย่ข้าพเจ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตข้าพเจ้าอยากจะหนีไปไกลข้าพเจ้าจะหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาแต่มันไปไม่ได้ และไปไม่ได้แล้วจะให้ทำยังไงก็ต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองนี่แหละครับยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับท่านจะต้องยืนหยัดไม่มีใครช่วยท่านได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นการกู้หนี้ยืมสินขอสินเชื่อใดๆก็ไม่มีใครให้ครับกู้แบงก์ง่ายกว่า นะครับผมโชคชะตามองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันขึ้นมาทันทีทันใด นะครับผมเมื่อถึงเวลานะครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งโชคลาภตกตำแหน่งนั่งบนบัลลังก์เขาเรียกว่าเก้างวดติดมีโชคมีลาภมีเงินทองบารมีวาสนาเก้างวดติดเข้ามาประเดประดังเงินมันมาจากไหนไม่ทราบ นะผมเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะได้รับโอกาสถ้วยทองจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือสัตว์สิ่งของที่มีคุณค่าที่น้อยกว่าตัวท่าน นะหมายถึงนะระยะเวลานะครับระยะเวลานะครับผม การเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนานะครับถือดาบตั้งขึ้นแปลว่าบุคคลท่านนี้นะครับตัวท่านนั่นแหละนะครับกล้าได้กล้าเสีย นะครับผมห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญพร้อมที่จะไฟกับใครบางคนพร้อมที่จะปะทะนะไม่กลัวใครทั้งนั้นผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก นะครับผมดวงชะตายังตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเพราะฉะนั้นหลีกหนีไปไกลไม่พร้อมที่จะปะทะจะดีกว่าเพราะช่วงชะตาของท่านกำลังจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะครับผมสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวจะพังพินาศไปเองนะครับผมไม่ต้องไปสนใจใดทั้งสิ้นโชคชะตาเหมือนโดนบีบบังคับนะครับให้ร่ำรวยซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าบีบบังคับให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายระวังรวยแล้วจะเจอหลอกลวง นะเพราะฉะนั้นรวยแล้วให้ปิดวาจาให้เงียบอย่าไปบอกใครว่าเรารวย ครับอยู่เฉยๆก็พอแล้วตกตำแหน่งเป็นผู้ให้โชคชะตาของท่านต้องให้กับใครบางคนก่อนเขาเรียกว่าเป็นดวงเปิดเขาเรียกว่าเปิดชะตาที่ดีให้ก่อน ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดศัตรูหมู่มารเข้ามารุมเร้านะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแต่โชคชะตาของท่านถ้าโดนทุกขลาภแล้วเมื่อถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาจากร้ายก็จะกลายเป็นดี ตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลามเอ็มเพสเกิดขึ้นในโชคชะตาหารคู่เกิดความแช่มชื่นหัวใจพองโตต้นไม้อิงหลัง นะครับจะรวยรวยรวยชะตาแบบนี้เขาเรียกว่ารวยเป็นเศรษฐีเงินล้านใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ถึงแม้จะปกปิดซ่อนเร้นนะครับยังไงก็ฉายแสงออกมาผู้คนก็จะรู้ นะครับผมว่าคนคนนี้เริ่มที่จะมีนะครับผม เงินทองบารมีวาสนา นะครับผมการรื่นเริงไล่ลำสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท่านจะได้ไล่ลำระบำเพลงกอง มีความสุขเป็นอย่างมากจะทำอะไรก็ตกตำแหน่งมนต์จันทรามนต์มหาเสน่ห์ถึงแม้จะมีมนต์ที่ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำแต่ว่าไปไหนใครก็รักสาวก็รักสาวก็หลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านแล้วไปไหนไม่รอดนะครับใครที่แอบชอบท่านอยู่เสร็จท่านแน่ๆ นะครับหรือว่าท่านแอบชอบเขาอยู่ นะครับผมให้เข้าไปเจรจาเข้าไปต่อรองได้เลย นะครับผมเหรียญใหญ่เบอร์เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านโอกาสทองนะครับเหรียญใหญ่เบอร์เริ่มครับเราเรียกว่าสวรรค์มอบให้แล้ว เงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านรวยรวยรวย ด้วยอำนาจบารมีวาสนามันจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองและตกตำแหน่งบุญเราจะทำอะไรต้องแกะสลักผลงานออกมาให้ดีที่สุดในช่วงชะตาในช่วงนี้ นะผมถ้าแกะมาไม่ดีก็ได้เงินน้อยไงนะผมถ้าแกะดีก็ต้องได้ผลผลิตอันยิ่งใหญ่ เงินทองบารมีวาสนาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ครับรวยรวยรวยถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติ๊บหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถึงเวลาสิ่งต่างๆจะเข้ามาประเดประดัง นะครับใครก็ฉุดท่านไม่อยู่เทพเทวดาฟ้าดินก็ฉุดไม่อยู่รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ